โลกการลงทุนได้เปลี่ยนไปแล้ว ผม อหมี มาเรียนรู้และเทรดกับผมสิครับ
สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ สิบ เดือนกุมภาพันธ์ ในวันนี้เราอยู่กับอาจารย์พี่หมีเหมือนเดิมนะครับ ผู้ที่จะมาแชร์มุมมองข่าวสารและเทคนิค สวัสดีอาจารย์พี่หมีครับผม
สวัสดีครับครูเปาครับ
วันนี้ทองคำเป็นยังไงบ้างครับพี่เมื่อวานนี้ก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับเหมือนกับว่า ยังยังไม่ได้เลือกทิศทางอย่างชัดเจนครับจะมีโอกาสขึ้นต่อไหมครับ
ก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อครับ เมื่อวานมันพักตัวนะครับ แต่เมื่อวานที่ผมให้บายไปก็โอเคอยู่ ถือว่าเร็วนะครับ ก็เข้าเป้าเลย เพียงแต่ว่าอาจจะขาด ที พี นิดนึงเนาะ อ่า แต่ก็อยู่ในกรอบที่ถือว่ารับได้นะครับ เพราะมองไว้เมื่อวานก็อยู่ประมาณแถวไม่เกิน ห้าสิบ ใช่ไหมครับ หนึ่งแปดห้าสิบ ราวๆนี้นะครับ แต่ทีนี้จุดบายที่ดีก็คือ เอ่อ วันนี้ผมคิดว่าใกล้เคียงกับราคาเมื่อวานเลย เพราะว่ายังไงยังเอ็นเอียงว่าราคาน่าจะยังคงปรับขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่กระแสของตัวนโยบายกระตุ้นยังคงมีควันหลงอยู่ ผมคิดว่ามันยังมันยังทำให้ราคาทองขึ้นได้ครับในด้านข่าวสาร ส่วนประเด็นอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ประเด็นเรื่องทรัมป์นี้โดนยื่นถอดถอน อันนี้ก็ยังไม่ส่งผลกับตลาดอะไร เพราะว่าทรัมป์ไม่ได้มีบทบาทอะไรแล้วนะครับ ก็หลักๆเลยก็คือมาอ้างอิงเรื่องนโยบายกระตุ้นเนี่ยแหละครับ
โอเคครับผมก็ถ้าเป็นเรื่องข่าวสารก็คงจะมีแค่นี้จริงๆครับเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ลองไปติดตามในส่วนของตัวข่าวสารทางด้านของ เอ็ม เอ็กซ์ Street เองก็มองว่าทองคำเนี่ยน่าจะยังขึ้นต่อได้อีกสักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับสอดคล้องกับทางด้านของอาจารย์พี่หมีเลยครับทีนี้เรามาคุยถึงประเด็นในเรื่องของตัวเทคนิคกันบ้างนะครับว่ามีประเด็นอย่างไรบ้างครับวันนี้จุดกรอบแนวรับแนวต้านตรงไหนดีครับ
ครับ กรอบแนวต้านวันนี้นะครับ ที่ผมให้นะครับ ก็มองเลยหลักๆเลยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด อ่ะ นี่จะเป็นเอาถือว่าเป็นแนวต้านที่บีบลงมาเล็กนิดนึงนะครับ เพราะว่า เอ่อ ราคาเมื่อวานมันเกิดการพักตัว เพราะฉะนั้นกรอบวันนี้อาจจะต้องแคบลงหน่อยนะครับ เพราะว่ามันต้องเป็นการเทสเพื่อที่จะมีการเบรกเอาได้ อ่า เพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยผมเลยให้กรอบอยู่ที่แนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วนแนวรับผมให้ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ นะครับก็คือพูดง่ายว่ากรอบจะราคานี้ กลยุทธ์วันนี้ผมแนะนำให้รอลงมาแล้วเล่นฝั่งบายดีกว่า ก็คือลงมาแถวใกล้ๆ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ หรือตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก ลงมาเนี่ย เราก็สามารถเริ่มเข้าบายได้แล้วครับ อันนี้แนะนำเลยเนาะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดกรณีบายแล้วแล้วกรอบมันเกิดไม่เลือกข้างขึ้น มันเกิดทะลุลงด้านล่างนะครับ เราแนะนำให้ stop loss อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้ ร้อยยี่สิบสี่ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ จะเป็นตัวจุดพลิกได้เลยนะครับ ว่าน่าจะกลับตัวลงแล้วอ่าแต่ทีนี้ในกรณีถ้าเกิดมันขึ้นไปแต่มันไม่ลงมาให้เราเข้า buy เลย เราจะเล่นฝั่ง sell ได้แต่อาจจะต้องเล่นทำกำไรสั้นนิดนึงนะครับ อาจจะต่อได้ทีละเล็กๆน้อยๆ ก็คือแถวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก เราอาจจะเล่นฝั่ง sell ลงมาได้ แต่ผมย้ำนะครับว่าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ในฝั่ง sell รอย่อและเล่นฝั่ง buy จะดีกว่านะครับอ่าอันนี้แนะนำแต่ถ้าเกิดท่านอยาก sell จริงๆ ก็ต้องเผื่อ stop loss ไว้ด้วย stop loss อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด จะเป็น stop loss ฝั่ง sell นะครับ อันนี้คือให้ทิศทางไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ
โอเคครับ ก็เรียกได้ว่าชัดเจนมากๆเลยนะฮะสำหรับวันนี้ครับก่อนจะจากลากันไปกระผมขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์ท่านใดสนใจเข้าใช้บริการห้องซิก วี พี ของอาจารย์พี่หมีนะครับนักลงทุนอ่านรายละเอียดเบื้องต้นก่อนนะ เพราะว่าห้องนี้มีอัตรา win rate เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใครสนใจ แอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลย แต่อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่ผมพูดนะครับ นักลงทุนเข้าไปที่ Facebook ก่อนนะครับ ไปหาในเพจเทรดทองต้องรู้ครับ แล้วเลื่อนลงไปดูรีวิวด้านล่างก่อนนะครับ ว่านักลงทุนเนี่ยเขาเทรดแล้วเขาสามารถทำกำไรกันได้จริงหรือเปล่านะครับ หากว่ามั่นใจแล้วเดี๋ยวก็ค่อยแอดไลน์มานะ ขอบพระคุณอย่างมากเลยครับ สวัสดีครับ